ค่าดองหลานสาวเท่าใด
เอาว่าว่าหลายๆได้เหรอ
สิบล้านแหม
โอ้ยหลานสาวเราก็งามเนาะเราแพงตัว
คันเอานี่สิเอาเท่าใดแม่เฒ่าค่าดอง
ค่าดองหลานสาวเท่าใดแม่เฒ่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยนำเด้อครับ พ้อกันแล้วเนาะ มื้อนี้เราก็อยู่ที่บ้านห้วยม่วง เมืองชล แขวงสะหวันนะเขต มื้อนี้เราก็มากันสามคนพี่น้อง ก็สิมีแบบว่าน้องชายข้างหลังเนาะ แล้วก็มีหมู่ มีหมู่ภาษาไทยเอิ้นว่าเพื่อนนั่นเองพี่น้อง พอดีน้องชายก็สิเป็นไอ้หลาน หลานชายเพิ่นพี่น้อง หลานชายไอ้คนใส่หมวกนี่เนาะ มื้อนี้เราก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งไอ้ค่าดองหรือว่าค่าสินสอดในไอ้หมู่บ้านห้วยม่วงเนาะว่าสิแพงบ่ แล้วคนที่ถามก็คือแบบว่าเป็นน้องชายเนาะ ที่เพิ่นสิถามผู้สาว เพราะว่าผู้สาวนี่ก็เขาเจ้าก็รู้จักกันพี่น้อง แล้วแล้วน้องชายก็สิลองแกล้งถามเบิ่งว่าค่าดองหรือว่าค่าสินสอดไอ้ผู้สาวอยู่ในบ้านนี่สิแพงบ่หรือว่าสิจั่งใดเนาะ แล้วก็สิแบบเว้าหยอกแม่เฒ่าเนาะหรือว่ายายแบบว่าอยู่ดีดีมีคนมาถามว่าค่าสินสอดหลานสาวนี่เท่าใดแม่เฒ่า เดี๋ยวสิเบิ่งว่าแม่เฒ่าเลาสิว่าจั่งใดเนาะ ว่าเพราะว่าบ่น่าจะมีคนมาถามเลาแบบนี้เนาะ แล้วคนที่จะถามก็คือน้องชายเนาะ เราก็บ่คือดอกพี่น้อง เรามีครอบครัวแล้วเนาะ ให้ผู้บ่าวหรือว่าคนโสดถามเนาะ แล้วมื้อนี้น้องชายก็สิเป็นคนถามว่าค่าดองเท่าใด ค่าสินสอดเท่าใดเนาะ แล้วแม่เฒ่ากับหลานนี่สิว่าจั่งใด เดี๋ยวสิเราก็สิเข้าไปถามเนาะพี่น้องว่าแม่เฒ่าหรือว่ายายที่เพิ่นนั่งอยู่นี่เพิ่นสิว่าจั่งใด ถ้าเกิดว่าเราถามว่าค่าสินสอดลูกหลานสาวนี่สิเท่าใดหรือจั่งใดเนาะ ตอนนี้เราก็สิเข้ามาในเรือนเขาเจ้า สบายดีแม่เฒ่า เดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้องว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ
น้องพี่ผู้สาวแล้วก็พี่สาวก็อายว่ะไปถ่ายแต่แม่เฒ่า
นั่งถามไม่เจ้าอยู่ไทย
ถ่ายก็ได้
บ่ล่ะถ่ายผู้สาว
เดี๋ยวของให้
โอ้ท่านั่งคันได้เท่เลย
พี่มานั่ง
อายผู้บ่าวบ่
ฮะก็ฮ้อนเลยหอยฮ้อนแผลหนาว
ฮ้อนบ่นี่ฝนสิตกหลายบ่ฮ้อนดอก ใกล้ผู้บ่าวแล้วฮ้อนไหมเฮ้ยบ่ฮ้อนดอก
สิเอาของให้พี่มานั่งนี่
ว่าสิมีของมาฝากหยังในกระเป๋าคือเป๋าใหญ่แท้
มีอยู่
กระเป๋าเขาจะถือบ่ได้
กระเป๋าบักใหญ่ฮู้ฝนมาแล้วฮู้
ไอ้โย
ป๊าดโต
รถ
เอาแล้วมานั่งอยู่นี่ไหนไม่ทำ
<laughs> ใช้ของใช่
ของกับบ่มีหยังดอกมีแต่อันนี้
ปอ
โอ้
เออไม่ตาละหัวควัน
นี่
โอ้
คนละป่อง
ชนกันบาดนี้
แล้วก็
ไม่เท่าละหัวควันเออเราอะ
เอาเมื่อเฮ็ดเฮ็ดอันร้านไผ่แม่เฒ่าเลยได้นี่
ไม่เท่าละหัวควัน
ไม่ได้แล้วว่าไป
ให้บ่แม่เฒ่า
เอาโลด
นานโอ้ไม่เท่าอนุญาตเลยเฮ้ย
เอาแล้ว
ได้สิเมื่อบ่
นั่งด่านสุดท้าย <laughs> ผ่านละด่านหนึ่ง
คันเมื่อก็สิให้ให้แม่มาขอขอดีได้นี่แม่เฒ่า
เอาเอาอะไร
บอกเออไม่ถามแล้ว
ไปขี้เลี้ยงใหญ่เลยขี้เอาเองสิแม่นแต่ว่า
เพราะว่าเฮา
ไม่เท่าให้แล้วลูกสาวบ่ไปหลานสาวบ่ไป
นี่จะว่าเอามาได้ลูกได้เต่าเลยก็ปะระวังคนไรตี
นานเออเอาอะไรครับแพงกันได้ไหมไม่เท่า
เออ
ในความเจ้าเขาแหล้วหักแพงเอาไปยังเนาะ
เออ
แม่นแล้ว
เตือนว่าเอากันแหละ
เออ
ทางไหนยิ้มเปื่อยๆทาง
หักแพงสิเอาไปยัง
ว่าเฮ้ยเจ้าขี้ขานเจ้านี่โหลด
นี่
ระวังผ่าไปไรพันโหลด
โอ้โหไม่เท่าโหดเลยผู้สาวหรือเมียเขาเจ้า
กันในเฟซ
เออเอาตายเอา
ผู้สาววะไม่เท่าค่าดองหลานสาวเท่าใด
เอาว่าว่าได้ได้เหรอ
สิบล้านไหม
โอ้ยหลานสาวเราก็งามเนาะเราเอาแพงตัว
เอานี่สิเอาเท่าไรแม่เฒ่าค่าดอง
ค่าดองหลานสาวเท่าใดไม่เท่า
บ่ห้ามข่อยเลยเนาะ
เรา
กันเองเลย
บอกไม่เท่าค่าดองหลานสาวเท่าใด
โอ้
บ่ต้องถามนะสาวรถนะถามไม่เท่าพี่
ไม่จะสิแต่งเอาไปเถาคนนอก
ทำจะรถเต้
บ่นะถามเจ้าไปแล้ว
ถามเจ้าเจ้าก็บ่ตอบ
เออถามสาวรถเราก็บ่ตอบถามไม่เท่าไปแล้วแนวมันสิง่ายเนาะ
แนวมันจังสิจบสิงามแหม
เออมันต้องสิจบเท่าใดหลานค่าดองหลานสาวนี่
จักแล้วครับบ่รู้จัก
แต่เฮาแต่เฮาเบิ่งนี่คือสิแพงอยู่เดะเบิ่งจากหลานสาวแล้วนี่
ชำบานชำเมืองฮะแล้วอ่ะ
หลานสาวเราก็ผู้จบผู้งามเนาะเราก็สิเอาแพงแน่แหละ
ว่าวค่ะ
บ่ไปหาเงินมาเออ
บ่แม่เฒ่าเราถามว่าเว้าคักบ่เราจริงใจกับหลานเราบ่เรา
จริงใจแต่ยัน
มันเอาไปเอามาได้ลูกได้เต่าแล้วโอ้ยมึงกี่ขานมึงนี่โลด
นั่นฟังเราเว้าฟัง อ่า เออ
บ่บ่
บ้านนี่แล้วสิถูกผ่า
นั่น
เออนี่บัดไม่เห็นอีช่าง
เออ
บ่เฮ็ดหยังก็อย่าขอแค่แต่นึ่งข้าวนึ่งน้ำกับซักเครื่อง
เขาก็จะถูกจักบ่
มันไผใหม่หัวเข่าคือในคลิปบ่
เออ เหตุได้อีกบาทนี่เออมึงเมื่อโลดกูบ่ได้อยากเห็นเต็มที่
อืม แม่เฒ่าเราไฟเขียวเลย ขอแต่ว่าหักลูกสาวหลานสาวเราสำนักเนาะแม่เฒ่า
เปิดไฟเขียวแล้ว
เออเปิดไฟเขียวตั้งแต่หลานสาว
คลิปนี้ก็จบแบบกระทันหันพี่น้อง พอดีไอ้พอดีผู้สาวเขาเจ้ามีเวียกหรือว่ามีธุระด่วนเนาะ พอดีมีคนโทรเข้ามาแบบไปเวียกด่วนไปหยัง เฮาก็เลยสิแบบว่าออกมาจากเพื่อนเขาเจ้าพี่น้อง แต่ผู้สาวก็แบบว่า คือแบบว่ายังโสด เพราะว่าแม่เฒ่าก็บอกว่าแล้วแต่หลานสาวเนาะ ถ้าเกิดว่ามีคนมามักมาชอบมาหยังก็แล้วแต่หลานสาว คำว่าค่าดองหรือว่าค่าสินสอดก็ส่ำบ้านส่ำเมืองเพิ่นว่าเนาะ ก็แบบว่าขอแต่ฮักจริงเนาะ บ่แบบบ่มาหลอกมาลวงลูกหลานสาวก็พอเราอะเนาะ แม่เฒ่าก็ถือว่าไฟเขียวพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นในร้านค้าพี่น้องเนาะ เฮาก็สิแวะซื้อน้ำซื้อใน อันนี้ก็เป็นปั๊มน้ำมันเนาะ ตามหมู่บ้านเขาเจ้า เมื่อก่อนบ้านเฮาก็มีหลายปั๊มอยู่พี่น้อง เป็นแบบนี้เนาะ เวลาเขาเจ้าแบบปั่นน้ำมันขึ้นมาเนาะ ปั่นขึ้นมาเวลาเขาเจ้าสิมาซื้อเขาเจ้าก็สิแบบว่าเปิดเอา คือเฮาเปิดน้ำนี่พี่น้อง สิเอาลิตรหนึ่งสองลิตรเฮาก็ค่อยๆเปิดลงมาเนาะ เพราะว่าในบ้านเฮาตอนนี้มันบ่มีแล้ว เพราะว่าส่วนหลายเขาสิเติมอยู่ปั๊มใหญ่เนาะ เพราะหมู่บ้านเฮามันก็สิใกล้ตัวเมืองแหน่เนาะ แต่ว่าหมู่บ้านของไอ้เพื่อนหรือว่าของหมู่นี่ก็สิไกลแหน่เนาะ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดเรือนหมู่พี่น้อง พอดีไอ้เมียของหมู่ก็เฮ็ดกับข้าวกับน้ำไว้ท่าเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิได้พากันแบบกินข้าวกินน้ำ บรรยากาศดีแฮงมื้อนี้ เพราะว่ามืดฝนเนาะ ตอนนี้เฮาก็สิขอโตแบบว่ากินข้าวก่อนพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆ บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวเนาะ ที่เสียสละเวลาเข้ามาเบิ่งมาชม อันนี้ก็สิเป็นแบบว่าญาติๆของทางเมียของเพื่อนหรือว่าหมู่เนาะ ที่แบบมาหลิ้นมาหยังหั้นนะพี่น้อง เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้นำเนาะ พ้อกันคลิปหน้า สบายดี สวัสดีครับผม